ยินดีต้อนรับสู่ JDM Pulse จุดหมายสูงสุดของคุณสำหรับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับรถยนต์ ยานพาหนะหรูหรา และเครื่องจักรแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกที่ความหรูหราระดับสูงสุด มาบรรจบกับอิสรภาพบนท้องถนนลองจินตนาการถึงความประณีตที่ทำด้วยมือของ Bentley ผสมผสานกับความอเนกประสงค์ของบ้านเคลื่อนที่และสิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือ 2026 Bentley Continental Mulliner Motorhome สุดยอดแห่งนวัตกรรม ที่นิยามคำว่าความหรูหราเคลื่อนที่ขึ้นใหม่อย่างสิ้นเชิง เพียงแค่เห็นครั้งแรกคุณก็จะรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ยานพาหนะธรรมดารูปลักษณ์ของ Continental GT ถูกนำมาดัดแปลงใหม่ ให้กลายเป็นรถบ้านสุดหรูเส้นสาย และรูปทรงที่สง่างามยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Bentley ไว้อย่างครบถ้วนแต่ตัวถังด้านหลังได้ถูกขยายและออกแบบใหม่ ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด โดยทีมช่างฝีมือจาก Mulliner ซึ่งเป็นแผนกตกแต่งระดับไฮเอนด์ของ Bentley แต่ละชิ้นส่วนได้รับการผลิตด้วยมือทุกองค์ประกอบสะท้อนถึงงานฝีมือระดับโลก ภายใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ W12 ที่ให้พลังถึง 650 แรงม้าขับเคลื่อนล้อทั้ง 4 แบบ AWD ทำให้การควบคุมรถมีความมั่นคง และนุ่มนวลระบบช่วงล่างแบบถุงลม ช่วยให้ขับขี่สบายแม้บนเส้นทางที่ขรุขระ และไม่ว่าจะเป็นถนนไฮเวย์หรือเส้นทางชนบทในยุโรปรถบ้านคันนี้ก็สามารถวิ่งได้อย่างสง่างามราวกับเป็นรถซีดานระดับสูง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับความหรูหราที่แทบไม่น่าเชื่อว่านี่คือภายในของรถบ้านหนังแท้ระดับพรีเมียมไม้แท้ขัดเงา พรมทอมือ และแสงไฟคริสตัลโซรอฟสกี้สร้างบรรยากาศที่เหนือระดับเบาะนั่งสามารถปรับเอนกลายเป็นเตียงนอนได้เต็มรูปแบบทุกส่วนในรถสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของเจ้าของรถอย่างเต็มที่ ด้านหลังของรถคือไฮไลท์ที่แท้จริงเป็นเล้าพร้อมผนังกระจกพาโนรามาที่สามารถเลื่อนออกได้เปิดพื้นที่ให้กลายเป็นเฉลียงกลางแจ้งสุดหรูพร้อมโต๊ะไวน์และเครื่องเสียงระดับไฮเอนด์คุณสามารถนั่งจิบแชมเปญพร้อมชมพระอาทิตย์ตกได้จากบริเวณนี้ และหากคุณต้องการทำงานยังมีพื้นที่สำหรับทำงาน พร้อมโต๊ะหนังหน้าจอที่ซ่อนอยู่ได้และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม ห้องครัวภายในรถได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ไม่แพ้ครัวของบ้านหรูมีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอบไอน้ำเครื่องชงกาแฟและจอ 4K แบบพับเก็บได้ส่วนห้องน้ำติดตั้งฝักบัวแบบ rain shower พื้นหินอ่อนแบบทำความร้อนได้ และระบบควบคุมแบบสัมผัส ทั้งยังมีระบบกลิ่นอโรมาอัตโนมัติ และเพดานไฟเลดที่เปล่งประกายเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน ในแง่ของเทคโนโลยี Bentley Continental Mulliner Motorhome ก็ล้ำหน้ากว่ารถบ้านทั่วไปอย่างมาก ตั้งแต่โหมดขับเคลื่อนอัตโนมัติการควบคุม ด้วยท่าทางมือไปจนถึงผู้ช่วย AI ที่สามารถปรับอุณหภูมิเพลง และแสงให้เหมาะสมกับอารมณ์ของผู้โดยสารระบบทั้งหมด สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน จากสมาร์ทโฟนไม่ว่าคุณจะอยู่ในเรือยอชต์หรือบ้านพักตากอากาศ รถบ้านคันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ออกแบบมาสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่เคยสัมผัสทุกอย่างบนโลกนี้แล้ว และยังต้องการสิ่งที่แตกต่าง และพิเศษยิ่งกว่านี่คือคำประกาศถึงรสนิยม และความสำเร็จเป็นการรวมตัวกันของความหรูหราแบบอังกฤษ เทคโนโลยีล้ำสมัย และอิสรภาพในการเดินทางที่ไม่มีขอบเขต หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามรถยนต์สุดพิเศษเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตามช่อง JDM Pulse และเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยเราจะนำเสนอรถยนต์หรูหรารถสมรรถนะสูง และยานพาหนะสุดล้ำที่คุณไม่ควรพลาดทุกสัปดาห์